โนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีพ่อโนนะคะท่านผู้ชมอ่ะใครเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดไหมเดี๋ยวเสียงขึ้นก่อนอ่ะยับไปไกลๆก่อนจังสิได้ยินเนาะพี่น้องเนาะอ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ว่าจะได้กับพ่อ
ไอ้พี่น้องตีพวกเราตอนเมื่อคืนนี่ฝันว่าตำรวจที่จับ
ฝัน
ฝันตำรวจที่จับผู้นึงผู้นึงเลยว่าเดมือมาว่าสั่นผมก็เลย
ค่ะ
เดมือไปหา เดมือไปแล้วตำรวจผู้นึงเอาแหวนมาสวมใส่มือผมไหม
ค่ะ
จากเป็นแหวนวงแหวนอีหยังนะ
อืม
เอามาว่าสั่นเอาแขนเดมือมาว่าสั่นผมก็เดมือไป
ค่ะ อืม ค่ะ
หมวดที่ถือเลขบ่คงจังได๋เนาะนี่วะ
อืม ค่ะพ่อ
พอไปพอดีฝันเฮียนหลังนึงเกี่ยวเฮียนเขาเจ้าเฮียนเขาเจ้าว่ากระเบื้องมันลมเห็ดมันมันแตกมันพังมันผุอันนี้ไหมก็เลยว่าโอ้เฮียนข่อยมีอยู่กระเบื้องเพราะว่ามันมันบ่หลายก็มันหลายข่อยสิให้เจ้าน้ำอยู่ว่าซั่นก็เลยว่านั่นถ้าเอาเฮียนหลังเขาเจ้าสิมั่ง
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าสิมั่งอยู่เฮียนหลังนั่นเขาเจ้าขายหลายปานใดเจ้าว่าขายหมื่นเจ็ดว่าซั่น
ค่ะ
ขายกระเบื้องตัวลือออกนั่น
อืม
หมื่นเจ็ดว่าซั่น
ค่ะพ่อ ค่ะ
ผมเลยให้เขาเจ้านำไปถามบ้านเลขที่เฮียนเฮียนหลังนึงบัดบ้านเลขที่แปดแปดไปถามหลังนึงบ้านเลขที่สี่สี่บัดนี้
ค่ะ
เฮียนสองหลังนั่น
โอ้
โอ้ยมีแต่เลขเป่าแท่นี้วะ
เนี่ย มีแต่เลขเป่า
ครับฝันเท่านี้ล่ะเมื่อคืนนี่
เป็นความฝันเนาะพ่อโน่เนาะ
ครับ
นะคะ เป็นความฝันของพ่อโน่เหรอ
แต่มัน มันจะเป็นเลขให้บ่ทั้ง
พ่อโน่ตีว่าจะได้ระบาดนี่พี่น้อง
ทั้งว่านี่แหล้ว
ฝันแบบนี้แปลว่ายังไงคะ
แต่ว่าผมว่ามันมันจะเป็นแปดสี่บ่เลขตัวนั้นมาใส่น้ำหลังนี่บ่ยังวะ
อืม
สี่แปดแปดสี่บ่ยังวะ
ค่ะ
มาเลขที่เขาเจ้าไหมนี่เป็นเลขให้บ่ล่ะ
อืม เป็นบ้านเลขที่
แต่ว่าบ้านเลขที่หลังหนึ่งบัดแปดแปด
อืม
หลังหนึ่งสี่สี่
ค่ะ
ให้เขาเจ้าไปถามให้นะ
อืม
เฮียนสองหลังถามว่ากระเบื้องขายหลายไปไหนหมื่นเจ็ดนะสั่น
หมื่นเจ็ดสิบเจ็ดบ่ฮึหมื่นเจ็ดนี่
แม่น ฮะ
มันเป็นสิบเจ็ดบ่ค่ะ หมื่นเจ็ดนี่
หมื่นเจ็ดนี่มัน
หนึ่งเจ็ดศูนย์บ่ฮึจะได้
เจ็ดศูนย์นี่เจ็ดศูนย์
เขาแปลว่าจะได้ค่ะ
มันก็จะสิบเจ็ดมันก็จะอันนี้ไปได้คือกันแหละ
อืมหอนพ่อโนตีว่าจะได้เจ๊ตังกะตีบ่ออกหมื่นเจ็ดเจ๊ตังตีเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์บ่ฮึจังไหน
ก็จะเป็นเลขเด้ มันก็จะมันก็จะตีไปสั้นแล้วหนึ่งเจ็ดศูนย์เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเท่านั้นแหละ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สิบ่พ่อโน
เออ ก็จะเป็นเลขวะ
ค่ะ
นี่เป็นเลขนี่จะเป็นเลขให้วะล่ะ
บัดนี้อันสำ
แต่ว่าเฮียนเฮียนหลังนั่นคนนอนหลายหลายเด้หลังที่เบี้ยงมันแตกคนนอนเต็มเฮียนว่าย่านฝนถือคนไปนอนอยู่หลังพุ่น
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยย่างไปเด็กน้อยก็นอนตัวเต็มเฮียนก็เจ้าหนึ่ง
อืม อันนี้ก็คือเป็นความฝันของพ่อโน
ครับ
ถ้าลักฝันลักษณะนี้นี่แปลว่าจะได้ละพ่อโน
ว่านี่แหละมันสิแปลไปจังมันจะเป็นเลขให้เฮาบ่เหรอ
หืมพ่อโนตีว่าจะได้โค้งสุดท้ายแล้วมื้ออื่นเลขออกแล้วเด้นี่
ก็ตีก็สิตี ก็ตีก็สิตี บ้านเลขที่ให้เขาเจ้าเท่าแล้ว
สิเอาบ้านเลขที่บ่ค่ะ
ครับสี่สี่แปดแปดเท่าแล้ว
อ๋อพ่อโนตีสี่สี่กับแปดแปด
จนที่จับใส่ก็จับหลังนั่นมาใส่หลังนี่ก็สี่แปดแปดสี่เท่าแล้ว
อ๋อพ่อโนสี่แปดแปดสี่
อืม
สำหรับตัวเลขของพ่อโนนะคะ ก็ เอ่อเอาเอาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อโนเนาะ
แต่ว่าความมั่นใจก็ก็ ห้าหกหกห้าพอแล้ว
อื
เด็กนั่น
มเลขรถเลขรถคู่บา
มั่นใจทุกคนล่ะ ครับ
บอก อ่ะโค้งสุดท้ายตัวเลขของพ่อโน จะได้กับฝันฝันว่าตำรวจจับบ่
วันว่าตำรวจที่จับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ผู้ที่นำมาจับนั่น บ่บ่บ่ได้จับผมดอก มีมันมีสองคนผู้นั้นว่าเดมือมา
ค่ะ อืม
ผมก็เลยเดมือไปที่
อ๋อ
พอไปเดไปเอาแหวนสวมใส่
ผู้ใดเอาแหวนซุบใส่
ตำรวจนั่นแหละ
พอเดมือไปเพิ่นเอาแหวนซุบใส่
แม่นแหวนจะแม่นแหวนหยังนะ
มาแหวนมาก็เป็นวงแล้ววงก็สิบ่เป็นศูนย์บ่
อืมก็ แต่ว่ามันเป็นวดที่เป็นศูนย์หาบ่ยังว่ามันจะเป็นศูนย์อย่างนั้น
<laughs> ใส่มือบ่ครับ
แต่ใส่มือนิ้วเดียวเด้ให้นิ้วเดียวบ่
เออ แต่มือนี่เดียว นิ้วเดียว
เอามันสิบ่หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ออกยากนะบัดนี้
จังว่าโอ้ดีไปหลายมันจะออกหลายเนาะมัน
ครับ
ก็สิตีตีห้าศูนย์ล้นล่ะ
หึ
แต่ว่าอันฝันเห็นแหวนซุบใส่ส่วนมากมันสิออกหยังพอเนาะวะ
คุณแม่ว่าตีศูนย์ห้า
จากแล้วผมก็บ่เคยฝันจังสี่เทื่อนไหม
บ่เคยเห็นแต่แมรี่แล้วฝันแบบนี้หาศูนย์ศูนย์หางวดน่ะมันออก
ครับ
จังหวะผมก็อย่างนี้ก็สิมันก็จะเป็นศูนย์หาแหวนก็ศูนย์แล้วเนาะ
ค่ะแหวนนี่ศูนย์แน่นอนเนาะ
ครับ
ครับผมก็ได้มือไปจังซี่
ค่ะ
ยกยกขึ้นจังซี่ล่ะเขาเจ้าก็เลยสูบมาใส่ปลายนิ้วนี่
ค่ะ ค่ะ อืม
แหวนก็โมโหว่าแหวน
อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งก็ได้ศูนย์ห้าก็ได้นะครับเนาะ
มันเป็นแหวนหยังไหม
อืมก็ยกขึ้นนิ้วนึงเนาะ
ประมาณนี้ อาพอโนคิดว่าเป็นหยัง
หรือจะเป็นตัว ผมตีมาบ่หนึ่งศูนย์ห้าบ่คือ
ตัวใด
เขาตึกเตงงวด
ครับ
ศูนย์เด้ผม
อืม
ฝันว่าเขาเจ้าเงินไปหาร้อยสอง
อืม
เนี่ย
ใบนะ
อ
อ๋อ
ผมก็เลืย
ม
งวดนั่นบ่
ซื้อเลขสามตัวก็ซื้อ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าผมว่านะ
ค่ะ
นี่มันก็ได้ตัวเก่าครับ
ฮะ
ได้ศูนย์หกหกตัวเก่า
ศูนย์หกหก
เอ๊ะ
คู่บา
อ่ะสรุปพอพอโนลองสรุปตัวเลขที่ว่าความฝันนี่ก็ดูค่ะ สรุปเอาตัวใดให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนำ
ความฝันตัวแหวนสวมมือก็สิ ก็สิตีหนึ่ง ห้าศูนย์เท่าแล้ว
หนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ตีตัวเดียวแคนๆนี่นะครับเนาะ
ที่ไปถึงไหนจังซั่นวอแหวนก็เป็นเลขหกโอ้จะแม่นเพิก
บอยมันมันศูนย์
<laughs>
เอาวอแหวนวอแหวน
ครับไปได้ไหม
เอา
ว่าได้ว่าแม่นบ่แหวนเด้น่ะ
นี่นี่นี่
เอาแหวนแหวนเพิ่นอ
แหวน
หนึ่งศูนย์
ยากคือวอแหวน
มันจังจะบ่ได้ตียากคือ
ห้าบ่
หนึ่งหา
เก่า
ฮะหนึ่ง
ออกมา
หนึ่งหาศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า
เบิ่งกันนะ
ออกมาคือเก่าเลยเป๊ะเลย
อืมเอาละ
นี่
เนี่ย
ใส่เบิ่งกันนะ
ได้มาแล้วบัดนี้
อืมเลขตัวเก่า
โอ้บ่ต้อง
ได้มาแล้วพ่อ
เลขตัวเก่ายังบ่
อ้าว
บ่ต้องซื้อตัวอื่นดอกซะนะ
อืม
แต่
ป้
เดี๋ยวไป
ว่าสร้อยมันไหลเองได้กูบ่บ่จับเลย
าดจะมาคือกันคักแท
ก็จังว่าเนี่ยล่ะ
้
เอา
ไปบ่ท่านพี่น้อง เอาเพิ่นเอามาหอดหมองเลยบานนี้
เว้ยเด็กจะได้มาออก
ป้าด
ถามตุ๊จิตเป็นอย่างสร้อยมันไหลเองเนาะตุ๊จิต
เออ
มันก็เป็นเลขศูนย์เป็นเลขหกหก
ท่านผู้ชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวเลขของพ่อโนก่อนนะ
งามครับปานนั้นตัวเลข
ศูนย์ตัวนี้เป็นแห้งงามบัดเนี่ย
คะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขของพ่อโนก่อนเดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขของครูบานะคะ
อัน เฮาเฮาอวยหัวขึ้นอวยหัวลงเอา
เออ
เอาพ่อโนถือให้เราถือเลยเอาพ่อโนถือให้เนี่ยเอาตัวนี้วะค่ะ ตัวได้อีก
เอาตัวนี้ต้นตัวความฝันเมื่อคืนนี่
อันนี้เอาตัวเลขความฝันเด้อพี่น้อง
มันสิแม่นมันสิแม่นเลขบ่
เลขนะ
อันนี้จะเป็นเลขความฝันพ่อโนตีเองคือได้ตัวนี้นะพ่อเนาะ อ่ะเลขความฝัน
อ่าจับวินวินเอา
ของพ่อโนนะคะโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งแล้วกลับไปกลับมา <laughs> เนาะพ่อ
นะ
แม่นบ่
เอา สลับกันนะฮะละเอาเนาะ
เราต้อง
โอ้คือได้ตัวเก่างามใช่ปะ
ครับ
เราต้องหมุนต้องเกี่ยวกันเนาะค่ะเนาะ
ต้องหมุน
อ่ะเจ้าของผู้ฝันได้คิดว่าจังไดงวดนี่มัน
คิดว่าจะมีโชคบ่
ที่พ่อได้ นั่นบ่งวดนี่
เป็นแต่มีโชคเรื่องวัน
ครับ
ฮะ
พูดบันใจแห้งคู่บ่าไปแล้วหาหกหกหาไปแล้วอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
ครับ
โอ้อีกตัวหนึ่งเอาเขียนลงให้เล่าเนี่ยหกห้าหกหกห้า
อืม
ห้าหกหกห้า
ตัวนี้มั่นใจ เด็กของครูบาคนว่า
อ่ะเพิ่มอีกหนึ่งตัวตัวเลขที่มั่นใจกับตัวเลขความฝันนะคะ
โอ้คือคักแต่คู่บ่าเที่ยวนี้ก็ได้
อ่ะ
มันก็ได้ตัวเก่า
เดี๋ยว
จังว่า
แล้ว
คลิปนี้จะให้ดูตัวเลขความฝัน
คือคักใช่ปะ
แต่ไม่ได้จับเลยแต่ก็ตาม
ก่อนนะคะ
อือ
แล้วเป็นอย่างปล่อยมันไหลเองนะ
ไหลเงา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 เป็นตัวเลขคน
อืม
มันขึ้นเป็นตัวเลขแบบนี้
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะหลังจากดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปดู ให้พ่อโน
อ่ะพ่อโน
อ่ะพ่อโนโชว์ตัวเลขนะคะใครเข้ามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
ศูนย์หกศูนย์ห้าหกเท่านั้นจ้ะ
ก็ตัวนั้นตัว
ตัวเก้าเท่านั้นจ้ะ
ค่ะ
เออศูนย์หกห้าศูนย์ห้าหกเท่านั้นแหละ
ตัวเลขงามไป
แคปหน้าจอท่าน
ศูนย์หกหก
นั่น
ผู้ชม อีหยังก็พ่อ
ศูนย์หกหกศูนย์ห้าหกเท่านั้นแหละ
ทุกก้อนกับศูนย์หกหกคือกันเนาะ
อ๋อก็จะลืมตัวนี้เนาะ
หกหกเท่าเลยบัดนี้พี่
ครับ
ค่ะ
มันงามแท้พี่
แม่นบ่ครับบุญธรรม
ครับ
เขาเฮ็ดทีแรกก็ได้ศูนย์หกหกแม่นบ่
แมนอยู่ครับแมนอยู่
แม่น ที่แรกก็ได้ตัวนี้ล่ะ
อันนี้ก็ได้ตัวนี้จักผู้ว่าจะได้ตัวไหน
อ่าใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะเป็นเพียงแนวทางเนาะตัวเลขความฝันของพ่อโนโค้งสุดท้ายหนึ่งศูนย์ห้า
ของผู้ว่าบ่ได้ อันนี้เอาเด้อ
ห้าหกแล้วก็หกห้านะพ่อเนาะ นะคะ
แก้ความฝันทุกคนจะฟังโอ้ยเจ้าจะถือเลขตัวนั้นสั่น
ผู้ใดว่า
ผู้ว่าคือบ่ถือกัน
ฮะ
ฮะ
ตัวนี้
บ่
ผู้ใดว่า
ซุ้ม ผมไปซอยงานบุญบ้านยอดแกงมานี่
ค่ะ
โอ้ยเจ้าถือเลขตัวเขาจะว่าตำรวจ
เอาอีก
เอาว่าไปแก้สู้เขาฟัง
จะจับ
ได้ตัวเก่าคน
แม่น
พระเจ้าบอกว่า
ไหนได้ของเพื่อน นี่ก้อนเจ้าสิมาผู้ว่าสิ
เจ้าที่ถือเลขวะ
เจ้าถือเลขตัวนั้นจังว่านี่แล้วว่ะ
ว่าให้ฟัง เทียนตัวเก่าล่มอีกเลย
ค่ะ
ล่มอยู่บ่
ค่ะ
มานี่ได้ก้อนเจ้าสิมาฮอด
อ่ะสาธุสาธุขอบคุณหลายๆค่ะพ่อโน
ปีนพักล้างมาม่วนอยู่ ว่าเก็บขึ้นตัวไหน
ครับ
อ่าเอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง
อ่าขอขอบคุณพ่อโนนะครับ
เลขแล้วผู้ว่าเอ้ย
เอ่อเพจทางช่องด้วยนะคะก็
เป็นแนวทางของคุณพ่อโน
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะสวัสดีค่ะ
สิมาเฮ็ดหยังให้ก็ได้